ในขณะที่โลกเคลื่อนเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 แต่การศึกษาไทยกลับยังวนเวียนอยู่กับทักษะของศตวรรษที่ 20 ที่ยึดผู้สอนเป็นศูนย์กลาง ไม่ฟังเสียงผู้เรียน ไม่มีการปรับเปลี่ยนเพื่อเข้าสู่โลกสมัยใหม่ ในขณะที่รัฐบาลสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศที่มีระบบการศึกษาดีติดอันดับต้นๆของโลก พยายามที่จะค้นหาคำตอบว่าการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ควรจะดำเนินไปอย่างไร รัฐบาลสิงคโปร์ได้ว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญมาทำการศึกษา แล้วได้ผลสรุปว่าการศึกษาแห่งศตวรรษที่ 21 นั้นจำเป็นต้องสอนให้น้อยลง แต่เรียนรู้ให้มากขึ้น หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า teach less learn more ทักษะที่โรงเรียนในสิงคโปร์พึงสร้างให้กับนักเรียนก็คือ การคิด การสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา ความอดทนต่อความไม่ชัดเจน และความภาคเพียรอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้เป็นทักษะเบื้องต้นของการสร้างนวัตกรรม อันเป็นรากฐานแห่งความมั่งคั่งของประเทศ และก็ใช่แต่เรื่องความมั่งคั่ง แต่สิงคโปร์ไปไกล ถึงขั้นต้องการสร้างให้ประชาชนมีจิตสำนึกความเป็นพลเมือง มีจิตสำนึกต่อประเทศ และมีจิตสำนึกต่อโลก เพราะนี่คือทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตในศตวรรษที่ 21 ซึ่งมีเหตุและปัจจัยแตกต่างจากศตวรรษที่ 19 และศตวรรษที่ 20 อย่างสิ้นเชิง มีตึกมีครูเด็กมาได้ไงฮะ
นักเรียนในประเทศไทยเนี่ยผมมองว่าการศึกษาไทยเนี่ยมัน เราลงทุนแบบ ให้เด็กเป็นคนขอทานอะนะแจกกางเกงแจกดินสอ
อืม ฮะ
แจกอะไรอ่ะแจกสมุดหนังสือแจกแท็บเล็ต
ครับ
แล้วก็ เด็กไม่ได้ก็ร้องแรกแหกกระเชออยากได้นั่นอยากได้นี่ก็ร้องเอา
อืม
ถามว่าเรากำลังสร้างการศึกษาไทยให้เป็นอะไรเรากำลังสร้างคนไทยเด็กไทยให้เป็นขอทานนะคือรอคอยไม่ได้ก็เรียกร้อง
อืม
ทำไม เราไปนั่งตกปลาอยู่ที่ริมตลิ่ง แล้วเราก็อยากได้ปลาตัวใหญ่เหยื่อก็ไม่มีเบ็ดก็ไม่มี
ฮะ อืม
แล้วเราจะทำไง ผมคิดว่าน่าจะสร้างการศึกษาใหม่ ที่มีเบ็ดมีความพร้อมมีฮาร์ดแวร์มีซอฟต์แวร์มี peopleware มี moneyware มีเงินนะ
อืมอืม
มีเงินแล้วก็ จะสร้างคุณภาพได้เมื่อสร้างคุณภาพได้แล้วสร้างจิตวิญญาณได้ spiritual ware เนี่ยมันก็จะมาไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เรามีเนี่ยผมว่าเรามีอยู่อย่างเดียวคือมี underwear ไม่มีอย่างอื่นเลย คือได้แต่พูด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 และไม่มีใครทำ
ฮะ
ผมก็ลงมือทำไม่ต้องพูดไม่ต้องเขียนแล้ว
อืม
ก็ทำ เมื่อทำแล้วเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเริ่มเชื่อ
ครับ
เพราะเขาเชื่อว่าลูกเขาเก่ง
อืม
ศักยภาพความเป็นเลิศของมนุษย์สำคัญที่สุดในโลกอนาคตครับ
ฮะ
คนต้องเก่งเท่านั้นไม่เก่งอยู่ไม่ได้ ทรัพย์สินศฤงคารทั้งหลายให้คนโง่ดูแลมันก็เจ๊งอะ
อืม ฮะ
แต่ถ้าทรัพย์สินศฤงคารไม่มีมีคนเก่งอยู่
อืม
ก็สามารถสร้างชาติให้เจริญได้ครับ
ครับ
ทรัพย์สินศฤงคารของมนุษย์คืออะไร อยู่ที่นี่ครับ
อืม
อยู่ที่กึ๋น
ฮะ
ใครมีกึ๋นมากกว่ากันกึ๋นมาจากไหนมีความรู้นะ มีความสามารถ มีทักษะ และมีปฏิภาณ
อืม
มีไหวพริบ มีความเฉลียวฉลาดสิ่งเหล่านี้ประกอบร่วมกันทั้งหมดเนี่ย การศึกษาไทยเราสร้างคนให้มีความรู้อย่างเดียว
ครับ
ความรู้ในห้องเรียนความรู้เดี๋ยวนี้เนี่ยคุณหาที่ไหนก็ได้ มี Professor Dr. Wikipedia ให้ความรู้อยู่ Professor Dr. Google Professor Dr. YouTube เนี่ย
อืม
ตัวนี้ให้ความรู้ได้ทั่วโลกนะ
อืม
ไม่ต้องมาโรงเรียนอีกต่อไปอะความรู้ครูสอนไม่พอแล้วครูต้องสอนความเข้าใจมาโรงเรียนมาทำความเข้าใจเพราะความรู้มีอยู่แล้ว
อืม
มาโรงเรียนเพื่อมาทำ ทักษะศักยภาพความเป็นเลิศ ชี้ผิดบอกถูกให้ได้ครูต้องมีชี้ผิดบอกถูกแล้วก็สามารถสร้างจินตนาการ
ฮะ อืม
มนุษย์เนี่ย มันมีแต่สมองส่วนหลังที่บอกถึง อะไรอะควบคุมกำกับจัดการเนี่ยเรามีอยู่แค่นั้นแต่จินตนาการความเจริญงอกงามของการศึกษาจะได้ทำมันอยู่ที่สมองส่วนหน้า
อืม
เพราะฉะนั้น การศึกษาของเราต้องใช้สมองส่วนหน้าให้มากคือจินตนาการและโลกต่อไปนี้เป็นโลกของจินตนาการเป็นโลกของความคิด
ครับอาจารย์ทีนี้ค่านิยมในสังคมไทยเนี่ยเรื่องดนตรีเป็นเรื่องเต้นกินรำกินแล้วก็อุตสาหกรรมเพลงในอดีตที่ผ่านมาก็ไม่ได้ใหญ่โตพอที่จะเลี้ยงดูผู้คนที่จบการศึกษาไปและให้มีงานทำที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นส่วนใหญ่ได้แล้วใครจะส่งลูกมาเรียนใครอยากจะส่งลูกเข้าเรียนดนตรีฮะ
คุณอย่าไปสนใจสังคมที่
ครับ
คุณสนใจมันทำไม สนใจบริษัททำไมคุณไปสนใจเขา
อืม ฮะ
ทำไมไม่สนใจตัวเอง
อืม
สนใจทำสิ่งที่มีคุณภาพสร้างความแตกต่าง ประเทศไทยเราง้อคนอื่นมากเกินไป
ฮะ
ทำตามเขาว่าเก่งทำเองว่าโง่
อืม
ผมหันมา ทำ อย่างเรา แล้วพัฒนาศักยภาพความเป็นเลิศของเรา แล้วทำเรื่องกระจอกกระจอกของเราเนี่ยให้โลกรู้จัก
อืม
หันมากลับมาทำเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราเสนอความแตกต่างเฮ้ยเราไม่เหมือนอย่างน้อยเราไม่เหมือนคุณนะ
ฮะ
ผมก็เป็นสินค้าใหม่ คุณอยากเหมือนเขาคุณก็ไปดิ แต่คุณถ้าอยากมาที่นี่คุณก็เลือกมา เมื่อเราสร้างความแตกต่างได้ แต่ต้องเก่งนะ
ฮะ
เด็กเก่งเมื่อเด็กเก่งเนี่ยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด
อืม
คุณไม่เก่งทำอะไรก็น่าเกลียด
ทีนี้แรกๆมันเป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่าฮะ <coughs> หรือมันใช้เวลาค่อยๆปรับตัวแล้วคนเริ่มมองเห็น
กล้วยไม้ออกดอกช้าชั้นใด
ฮะ
การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น คนที่มีฝีมือใช้เวลามากนะ
อืม
เมื่อใช้เวลามากปั๊บ ยามออกดอกคลาใดงามเด่นใช่ไหมเพราะมันออกดอกแล้วคุณเห็นปั๊บเฮ้ยทำไมมันดีจังเลยอ่ะ
ฮะ อืม
ส่วนใหญ่การศึกษาของเราสร้างให้คนเก่ง ดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเอง ดีกว่าเปรียบเทียบกับเพื่อนดีที่สุดโอหังและจองหองใช่ไหม
อืม
แล้วในสุดก็เสียคนกับว่าดีที่สุด เหรียญทองอันดับหนึ่งเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้ว แต่เราไม่เคยบอกว่าเฮ้ยดีจังเลยอ่ะ คุณพิญโยมาที่นี่แล้วรู้สึกว่าดีจังเลยอ่ะ ดีจังเลยไม่ต้องแข่งกับใครนี่เพราะฉะนั้นผมก็สร้างตัวเลือกที่ให้คนทุกคนรู้สึกว่าดีจังเลย เป็นความรู้สึกที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นๆ เมื่อดีจังเลยปั๊บเนี่ย มันมีความสุขอะ เรามีความสุขก็พอแล้ว คุณมีความสุขก็เรื่องคุณไม่ใช่เรื่องผมอะ ฝีมือเท่านั้นไม่มีวิธีอื่น practice makes perfect อัจฉริยะมาจากการฝึก เพราะฉะนั้นไอ้ความที่คนเชื่อว่าอัจฉริยะมาจากพรสวรรค์หรือพรสวรรค์มาจากแต่กำเนิดผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อเรื่องพรสวรรค์เลย ผมให้พรสวรรค์ 1%
ที่เหลือ
ที่เหลือเป็น practice เป็นเรื่องการความขยันความ การฝึกซ้อมการเอาจริงเอาจังความเอาใจใส่ทำซ้ำเรียนแบบทำซ้ำท่องจำขึ้นใจซ้อมวันนี้เก่งกว่าเมื่อวาน ทำอย่างนี้